ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าก็มีพระวจนะนะคะของพระเจ้ามาหนุนน้ำใจพี่น้องนะคะ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 3 ข้อ 3 นะคะ ได้กล่าวไว้ว่า โอ้ ข้าแต่พระเยโฮวาห์ พระองค์ทรงเป็นโล่ล้อมรอบตัวข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นสง่าราศีของข้าพระองค์ และทรงเป็นผู้ชูศีรษะของข้าพระองค์ไว้นะพี่น้องคะหนุนน้ำใจพี่น้องนะคะว่าให้หยิบพระวจนะนะคะของพระเจ้านะคะแล้วก็เริ่มที่จะป่าวประกาศพระวจนะของพระเจ้าบนชีวิตของท่านนะคะพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอนะคะ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆนะคะ ดาบแรกก็คือปากของพระเจ้านะคะดาบที่สองก็คือปากของเรา เพราะฉะนั้นหนุนน้ำใจพี่น้องทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะว่าให้พูดมันออกมานะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ